ผมคิดว่ารัฐคือปัญหา โดยเฉพาะรัฐที่กำกับประชาชนเยี่ยงผู้ใต้บังคับบัญชา รัฐที่ดีควรสนับสนุนประชาชน ให้มีความสามารถทางการแข่งขัน ไม่ใช่คอยออกกฎให้ประชาชนทำมาหากินลำบาก มันทำให้ผมรู้สึกว่าเสียงหนึ่งเสียงของคนธรรมดามันช่างแผ่วเบา เมื่อเปรียบเทียบกับเสียงหนึ่งเสียงของกลุ่มนายทุนที่ใช้อำนาจเงิน ซื้ออำนาจทางการเมืองเพื่อให้นักการเมืองที่ควรจะเป็นตัวแทนของประชาชน มาตอบแทนผลประโยชน์ให้กับบริษัทของตน ผมจะเอาชนะและปลดปล่อยโซ่ตัวนี้ไม่ได้เลย หากจะมีเพียงเสียงของผมที่เรียกร้องความยุติธรรม การลงมาทำการเมืองเพื่อพาเสียงพี่น้องของประชาชนคนธรรมดาเข้าสภานั้น จึงเป็นทางออกของปัญหานี้ ผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร ผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่เขต ยี่สิบสอง คลองสานธนบุรี บางกอกใหญ่ ผมอยากเห็นประเทศไทยที่แม้ทุกคนจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่รัฐสามารถช่วยให้ทุกคนเท่าเทียมกันได้ ความมั่นคงที่เราจะเสริม ไม่ใช่ความมั่นคงทางการทหาร แต่หากแต่เป็นความมั่นคงในชีวิตของประชาชน ทั้งการศึกษาที่ฟรีและเติมเต็มศักยภาพ การรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพและเท่าเทียม โอกาสในการทำมาหากินที่เปิดกว้างทุกชนชั้น เป็นเหมือนหลักประกันในชีวิตของทุกคน เมื่อประชาชนมีความมั่นคงแล้ว ความมั่งคั่งก็จะตามมา ทุกท่านครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกตั้งที่แข่งขันกันระหว่างเหลืองหรือแดง การเลือกตั้งครั้งนี้คือประชาชนคนธรรมดาต่อสู้กับอำนาจเงินและกลุ่มนายทุน เราต้องเปลี่ยนจากการเลือกผู้แทนที่เป็นตัวแทนของกลุ่มทุน ที่เข้าไปเกื้อหนุนประโยชน์ของพวกพ้องตัวเอง คนที่ไม่ส่งลูกเข้าโรงเรียนเดียวกันกับที่ลูกเราเรียน คนที่ไม่ไปโรงพยาบาลเดียวกันกับที่พ่อแม่เราไป คนที่ไม่เบียดเสียดบนรถเมล์สายเดียวกันกับที่เรากลับบ้าน คนเหล่านี้เหรอที่คุณจะให้เขาเป็นผู้แทนในสภา ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยน ช่วยกันเลือกคนธรรมดาเข้าสภา คนธรรมดาที่โตมาแบบเดียวกับคุณ ทำมาหากินเหนื่อยเหมือนกับคุณ หาใช้เดือนชนเดือนเหมือนกับคุณ รู้สึกเจ็บปวดเช่นเดียวกับคุณ ผมเชื่อว่ากรุงเทพมหานครสำหรับทุกคนที่มีความเท่าเทียมเป็นไปได้ มันอาจจะยาก แต่ขอเรามีเพียงความกล้าหาญทางการเมือง และเสียงของประชาชนธรรมดาทุกคน ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าคูหา โปรดเลือกคนธรรมดาคนนี้ เท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร ผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่เขตที่ ยี่สิบสอง คลองสาน ธนบุรี บางกอกใหญ่ เข้าสภาด้วยครับ ประเทศไทยต้องธนาธร กรุงเทพมหานครต้องเท่าพิภพ ขอบคุณครับ